หรอ ครับจะให้วาดอยู่ครับใจเย็นลูกแดดไม่จ้านะครับเนาะ เจ้าผลกระทบใส่ดอกว่าก็บอกไปสิดอก ผู้ใดอีก ผู้ซอยสวัยคือจังบ่ขึ้นมากคือบ่ลงไปเตี๋ยน้ำเขาเลยคือจังไหน ติมาส่องทั้งกัน เบอร์อะไรครับ ไหน จากดีชัยหันหลังมาด้วยครับ คุณครูมีชัยครับหันหลังให้ด้วยครับเบอร์3ครับโอเค เบอร์จะซื้อดอก อ่านจำนงได้นะครับจำนงว่าไงจำนงยังไม่ผ่านเอาคืนให้เพื่อนป้อม วิทยาสอนศรี ไอ้คู่ฝนมาจอมดีลาท่านนะ วิทยาสอนศรีไปแล้วครับตรงนี้ โอ้เห็นอย่างไร เปีกฟัดตรงนี้มาก กล้องล่าเอาลงได้เด่น ไม่ผ่านนะครับ เอ้ยเบาเบาเบาครับโอเคครับโอเค ระวังเด้อเกือบบวกอีทางตากัน
มึงทายกูสิค่ะ
คือไล่ตาจะเสาหัวนี่มันเป็นจังไหนคือจังไหน เงินมันอะไรอย่างนี้ <laughs> มันเกื้อนคือยังหนักเยอะสิเนี่ยฟุตบอล
ให้คู่ไปต่อกันเด้อ
ปกครองได้ครับปกครองได้ยิงไม่ยิงส่งไม่ส่งยังไม่ส่งครับคืนหลังให้ ผู้สวยทุยผู้เสียทุยผู้ยิงหัวเจ้าไปยืนอย่างละ โอ้ยกำนันจะแดดเลยกำนันเอ้ยเป็นห่วงอยู่นี่แป้งแห้งไว้แต่เสื่องเลยเจ้า มาแล้วครับวิทยาลำหน้าแล้วครับลำหน้าแล้วครับ ดูธงด้วยนะครับดูธงด้วย ลำนาแล้วครับหนาว อุดมว่าไงอุดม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 ไปแล้วครับ ท่านปอ อ้าวสจ สวัสดิ์สุนนามสวัสดิ์สวัสดิ์ส่งให้ท่านจำนงท่านจำนงว่าไงครับเข้ากลางให้ท่านกองล่ากองล่า ส่งไม่ส่งส่งให้ท่านป่ายงป่ายงป้ายลูกนี้มา ให้วิทยาสอนศรีวิทยาไม่ผ่านนะครับ ไปแล้วครับตรงนี้ ผู้บอยวายจังไหน เอ้ยตายแล้วข่อยหลุยก็เป็น หวดวางเลยหวดหวด หวดใส่เต็มตีนเลยหวดตรงนี้โอ้ยเนาะ ผู้ใหญ่เพิ่มพูนทรัพย์ก็ไม่ธรรมดานะครับผู้บ่าวนะครับผู้บ่าวเนว ขันนักคนกับว่ากล้าบังนะเฮ้ยจะกี่วางไหนเนาะผมก็ว่าอยากได้จะออกกล้าบังนะ ว่ายังไงครับว่ายังไง13ท่านประยงส่งให้ท่านพอโอ้โหท่านพอลูกนี้ เจตนาดีมากนะครับ ส่งฟุตบอลขึ้นให้ด้วยครับทางหลังครับส่งฟุตบอลขึ้นให้ด้วยเสียเสียสมไม่พูดเลยครับบ้านเดี๋ยวสร้างครับบ้านนี้ส่งฟุตบอลขึ้นให้ด้วยครับ เอาส่งฟุตบอลขึ้นจังหวะนะครับนั่นละส่งมา เตะมากแค่กันนะ ครับขอบใจมากๆนะครับที่ส่งฟุตบอลขึ้นให้นะครับ แพทย์เดียดเอาฟุตบอลมาตั้งป้าแปบ คำนั้นเลยขันบ่พ่อแลนกับเจ้าแลนเด้อแพงแห้งไว้แต่เสื่องในโตน่ะนะ เพิ่นมักเสื่องนะ <laughs> แล้วนะครับ กล้องล่าเอาลูกลงให้สวัสดิ์ผ่านอุดมไม่ผ่านสวัสดิ์ไม่ผ่านอุดมตรงนี้ออกนะครับ หันสวัสดิ์สวตหมู่13เอาให้ผู้ใหญ่บ้าน เอาลูกลงได้หรือไม่ได้ครับไปแล้วครับพวกนี้ ต้มกันดอกสวัสดิ์เลย สวัสดิ์เจ้าไหนทุ่มให้บ้านเดียวกันปะนะ อบตทุ่มให้ผู้ใหญ่บ้านก็ไปไงซะเนาะคนไทยเด้อนะ ผู้บอยว่าในคู่บอย ไปแล้วกำนันบ่ท่านทำโอ้ยเนาะ วิทยาสอนศรีจอมลีลา จอมลีลาว่าไงครับจอมลีลาลากเลื้อยเกยไปนะครับส่งไม่ส่งยังไม่ส่งนะครับ เอาไปแล้วครับสวัสดีว่าไงครับตรงนี้ไปแล้วครูบอย ผ่านไม่ผ่านอ้าวไปหลุยนะครับเอาเงิน20 บาทที่ผมได้นะครับจอมหลุย นี่รุดนะครับ นี่รุดหลุดมึงตายแถวแรก หัว ระวังเสาตะเป็ก เพิ่มพูนทรัพย์อุชัยนะครับเมื่อกี้วิทยาสอนศรีคืนไม่ดีนะครับคืนไม่ดีต้องล่าไปแล้วครับไปแล้วครับ ไม่เอาแล้วตรงนี้ฝ่าเอากันขึ้นลูกเอากันขึ้นเอากันขึ้นขึ้นบังลาขึ้นขึ้นมาเก็บรักษาทำนี่นึงอ่ะ กัดตูตะกี้ตัวนี่เตะมันแต่ค่าตีนตัวฟุตบอล ไปแล้วครับ อ้าว อุดมว่าไงครับอุดม ว่าไงคืนหลังมา13 13ส่งมายังไม่ส่ง ทุยว่าจังไหนผู้ช่วยพอแล้ว ได้แล้วครับ โอ้ลูกผู้ช่วย ฟุตบอลครอบครัวนะครับเตะได้บ่ได้เป็นหยัง ยังสวัสดิ์ น้ำเตะ เอาน้ำมาละ โอ้เดี๋ยวเอาน้ำมาละนี่แม่สวัสดิ์เอาน้ำบ่ เดี๋ยวครับรอฟุตบอลให้ฟุตบอลตายจะกันไปแล้วอุดมไปแล้วอุดมไปแล้วอุดมอุดมลูกนี้ ไม่เป็นนะครับ ยังไม่ออกนะครับยังไม่ออกออกแล้วนะครับโอเคเตะจาก ขออนุญาตเปลี่ยนตัวครับท่านนพดล สวัสดิ์ออกมาเลยลูกออกมาเลยสวัสดิ์เอาออกไปเปลี่ยนเลยครับพ่อมีใบเปลี่ยนสมศรีเข้าไปแทนเลยแทนสวัสดิ์ เอาหน้าไปกันกินแน่ละเอาหน้าไปกินแน่สวัสดิ์พ่อหน้ามาแล้ว ดูแลกันด้วยนะครับดูแลนักกีฬาด้วยจังสั่นเอาน้ำกันกินนะครับ ขอบใจมากๆนะครับเอาน้ำไปกันกิน แต่อีกทีหนึ่งนะครับ เตะทางเก้าเวลาฟุตบอลขึ้นมาเตะทางเก้า สี่มือมาทางเก้าบอกกับท่านนพดลครับโอเคครับผมเตะแก่ เตะแก่นะครับนี่เตะมุมเฮ้ยเตะควันเนอร์เอาวางไหนห้องเอาเตะแก่ซะเนาะมันวางไง เพิ่มพูนทรัพย์อุชัยนะครับผู้บ่าวแนว ในวงเล็บกล้าบ้าง <laughs> เอาไปดำมันกับว่าถอกเสร็จแล้วกล้าบ้างนะ มาน้องมาแนงไหม อีกทีนะครับสวยงามมาก ผมบอกว่าในเจ้าแม็ก12ว่าไงตรงนี้ โอ้โห ทะลุจอเลยนะครับ เอามันลุกใช่ไหม ลุกไปนี้นี่ลุกไปละลุกละลุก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  พอบอกแล้วว่าเมื่อคืนเนี่ยหนักเลย หนักแต่อยู่สนามมาพ่อไปหนักยังเฮี้ยนอีกไหม พอถอกเปียกผ้ากินแต่เหล่าขาวก็เป็นสัตว์แล้ว โอ้ย โทษนะกับผาดทิ้ง <laughs> พอถอกเปียกผ้ากินแต่เหล่าขาวก็เป็นสัตว์แล้ว เราอยู่ว่าเราพญเปียกเราอยู่ว่าคือจังไหน ว่าเดี๋ยวอยู่ว่าเดี๋ยวว่าดอกก็เรียนได้ซื้อดอก ว่ากินยักเทีย โอเค <laughs> อ้าวสจว่าไงครับท่านสจโยนไม่โยน โยนมาที่นี้ยังไม่โยนยังไม่โยนนะครับอ้าวเป็นง่ายๆท่านจำนงว่าไงอุ้ย เขาไม่เอาตีนในท่านจำนงไปเขาบอกว่าแข้งไส้ได้ครับ ออกมานะครับลูกนี้ ขอบใจมาก ไปแล้วครับตรงนี้วิทยาสอนศรีเอาลงได้หรือไม่ลงได้อุดมตามไป ป้อม วิทยาให้เจ้าแม็กเจ้าแม็กว่าไงเจ้าแม็กจี้จิ้มอีกครั้งหนึ่ง ไปแล้วคราวนี้อ้าว เบานะครับเบา ตายแล้วตายแล้ว โอเค อย่าต่ำกันแห้งถึงแต่ยางกับพอแห้งแล้ว แม็กกี้ไม่ไหวนะครับแม็กกี้เดี๋ยวแม็กกี้ถ่ายรูปคุณวัดจะเข้ากันเอา สมศรี โอ้ยสมศรีเสียขีดดินหลายผด ซัดลงนี้ไปว่าไง มาแล้วครับทีนี้ ยาวมาแล้วไม่ผ่านเอ้ยผ่าน ยังไม่ออกนะครับ แป๊บหนึ่ง นั่นนี่มาเห็นดีไปเลยนะอุ่นท่านเดียวก็จะรุ่นไหล เอากันขึ้นเอากันขึ้น สักครู่นะครับ เดี๋ยวแม็กข้าเดี๋ยวแม็กมันบ้านตาย เจ้าแม็กว่าไม่ไหวดอกไผ่ท่านว่า นิรุต ให้ท่านปอว่าไงปอ ให้สจซัดลูกนี้ สมศรีว่าไง ไม่ผ่านมือแพทย์แอดนะครับ แพทย์แอดซัดขึ้นมา ครับไปแล้วนะมาครับพี่ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากขอบคุณครับ เอาไว้เพราะให้ไป เอาขอเปลี่ยนตัวครับ เข้าไปเอาแม็กกี้ออกมาเลยละมันไม่ไหวแล้วผู้นี้เขามาแช่เอาแม็กกี้ออกไป ถ้าว่าขึ้นกับพอแห้งแล้วไหม ขอบคุณท่านพี่เลิศมากๆนะครับที่ สาม ให้ผ่านสจว่าไงครับท่านสจ ส่งมาให้ท่านปอ ส่งมาให้ท่านประธานสภาท่านประยงท่านประยงว่าไงท่านประยงให้ท่านสมศรีสมศรีขึ้นไปหาปอ ท่านปอว่าไงครับท่านปอซัดทีนี้ลูกเดียวมาเว้ยหลุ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 ย โอเคนะครับลูกนี้ เล่นต่อไปครับเล่นต่อไปเลยนะครับเล่นต่อไปเลยนะครับ อุดมว่าไงครับอุดมผู้ช่วยอุดมแสนมาศนะครับแต่ก่อนก็เขาเลยแหละ ครูบอยขึ้นหลัง มานะครับลากเลยเกยไป อัดจำนงว่าไงจำนงอัดจำนงยังไม่ทันนะครับเอาไปกินก้อนจ่อยแล้ว อ้าวไปเอาตายแล้วจะตัวกัน จะตัวกัน ไปนะครับไปแล้วทีนี้อุดมทันไม่ทันอุดมไม่ทันนะครับตรงนี้ ออกเส้นหลังนะครับ ลูกมาตั้งเตะใหม่นะครับเนาะ มันเป็นยังไงกำนั้นหาผู้เปลี่ยนมองยังไง โอ้ได้อยู่เอาสู่ไป มันเมื่อยมันนั่นก็คอยแพ้แห้งไว้เด้อมันจะไปเก็บฉีกเดือนนี่ก็อย่างเนี้ย โอเคนะครับส่งลูกเข้าเล่น อัดกล้องล่ามองหาเพื่อนมาให้สมศรีเจอกับอุดมว่าไงสมศรีกับอุดมสมศรีโยนมาตรงนี้ให้ท่านจำนงไม่ผ่านนะครับมันกี่โผล่เกินไปสมศรีโยนไม่โยน สมศรีให้ท่านสจว่าไง ไม่ผ่านนะครับตรงนี้ ไปแล้วครับ จิตติว่าไงจิตติโยนมาตรงนี้เจตนาดีให้ท่านปอครับปอท่านปอ แทงแหลมมาให้ท่านประยงมาท่านดอกครับเอ้ยแห้งไว้แต่เจ็บฉีกเดียนซะจะมาแลนน้ำมันถอนเมย เอาส่งฟุตบอลเข้าเล่นด้วยนะครับ ท่านนพดล20 นาทีนะครับ เมียนเราได้หรอ จากคนเมยปะ คนแหงเมยแหงง่อยโดนไปเวลาแม่แดดกับแดดซะ
ครูพิเศษว่าสิเตเป็นตัวอย่างกติกามาตรฐานว่าแม่นเตโย
ว่าเอาครับว่าเอาว่าสู่หรอกครับพ่อตายแล้ว คู่บอยวางไหนคู่บอย เรียบร้อยโอเคนะครับสวยงามมากครับตรงนี้
ท่านนายกกระซิบมาแล้วนะครับศิริวัฒน์ไม่ต่อสัญญาจ้างนะครับปีนี้
นี่ว่าบาปพ่อเวทแล้วไหนนี่เนาะ
สองลูกแล้วต่อให้กันว่าได้ดอก ลมมวยมือหนึ่งมา
เอ๊ะตายแล้วไปอ่ะเอามาครับเอามา
ลูกที่เปิดเทอมจำเป็นเนาะเป็ก
เอาจะสิเฮ็ดจังไดกันทะ บุญคำบุญสู้ว่าจะได้ขึ้นมาอยู่บ้านแล้วเอาทะ พี่น้องบ้านหนองสร้างก็มาหลายแล้วนะครับเนาะน้องสร้างน้องโตนบ้านเราอยู่ฟังทางนี้วัด
บ่เอาเก้าอี้ไปไว้น้ำ เอาไว้หม่องของเฮามันนั่งอยู่นี่
หัวหนองก็มีแน่นะครับปรับค้นปนกันไป
เอาเก้าอี้ไปไว้หม่องของเฮาน้ำ
ทางนี้พี่น้องบ้านหนองฮี่บ้านไหนแน่
เอาไว้รถเฮาแหม
พอข้อวังกันนะ หนองผึ่งหนองฮี่ โอ้หลายบ้านนี้ดอกพญเพียข่อยว่าได้ว่าจะเด้อว่างันนะ ไปว่าหน่อยๆนึงดอก เอาตายแล้วนิรุต ผู้บอยแปะคืนให้ ว่าไงครับตรงนี้ ส่งไม่ส่งส่งไม่ส่งนิรุตนิรุต ตายแล้วกิตติ ส่งมาท่านกล้องล่ากล้องล่าว่าไง ส่งให้สจ สจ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 ว่าไงครับสจ ยิงไม่ยิงส่งไม่ส่งส่งไม่ส่งเอาออกกันเหมือนสนามนะ เก็บด้วยท่านกรมเก็บด้วย สมศรีวางไหน ล่าเนาะ ถ้าล่าเราก็ไม่แห้งเนาะล่าฟุตบอลนี่ก็ตายตัวกำนันเนี่ยเรียนแต่กำนันแห้งแห้งไว้ซะแต่เซิ่งซะเจ้าวะ <laughs> แห้งแห้งไว้แต่เซิ่งซะจะเป็นนักอื่นเถอะ มันมักเซิ่งเนาะ อยู่ไหนนะครับฟุตบอลท่านจำนงท่านจำนงว่าไงซัด หมดเวลาการแข่งขันครึ่งแรกนะครับเอาพักไม่กินน้ำกินชา เด้อผู้นี้แค่เดียว แน่แก้ไว้ใช่ไหมวิทยาสุขสันต์ให้อาจารย์สุขสันต์ นะครับไปแล้วครับตู่เล็กน้อยว่าได้ดอกก็เป็นกันมา ไปแล้วครับอุดมว่าไงอุดมแสนบาทปกครองอุดมแสนบาท ผ่านไม่ผ่าน ยังไม่ผ่านนะครับสจอุดมกับกิตติศักดิ์อุด
เอาเก้าอี้ข่อยอยู่นี่
มคืนหลังให้สมปอง เอาผู้ยี่เบตหัวโขกออกข้างนอก
พยาน เจ้ารักเก้าอี้ข่อยไม่ให้หยังข่อยยังมีเนื้อหนังนี่วะเนี่ย
ตามฟุตบอลให้ด้วยนะครับตามฟุตบอลให้ด้วย ขอบคุณมากครับ
เอาจัง
ผู้ใดล่ะผู้ใจม้วนเดี๋ยวมันเอาฟาดฟุตบอลกลับมาโอเคครับผมขอบใจมากๆครับท่านผู้ช่วยมวลท่านมวลลาดีผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่5นะครับ อับโยนครับว่าใครครับ ป้อมวางไหนป้อม คืออยู่ ท่านปอสุดใจ ผ่านมาแล้ว ท่านประหลัด ยาวขึ้นไปนะครับตรงนี้วิทยาสอนศรีทันไม่ทันเฮ้ยมอท่านดอกเอาแห้งไว้แต่ไป หาไทเวท
เก้าอี้มา
ตามฟุตบอลให้ด้วยนะครับตามฟุตบอลให้ด้วย คือผู้ใดเก่งอย่างนั้นกันนะ โอเคครับขอบใจมากๆคุณลูก เก่งมากเลยครับ ผู้เจ็บฟุตบอลกับพ่อแห้งอยู่ดิ
กีฬาพื้นบ้านนะครับสำหรับหมู่บ้านไหนที่นักกีฬาไม่พอก็สามารถส่งเป็นบางประเภทได้นะครับ ร่วมสนุกด้วยกันนะครับวิ่งผลัดกระสอบนะครับ6 คนนะครับชาย3หญิง3นะครับ จักรเยอร์ทีมผสมชาย5หญิง5นะครับ วิ่งผลัดกางเกงในนะครับทีมละ5คน
สจ
ชายหญิงนะครับ มารับไปส่งรายชื่อนักกีฬาได้เลยนะครับ
อ่านทิศทางดีมากนะครับผู้รักษาประตู เอาหลุยแล้วผู้ใหญ่เวทสุวรรณว่าไงหัวโขกมาหนึ่งที่ อันอุดม ยังไม่ผ่านนะครับเกียรติศักดิ์เอาคนมาให้ ท่านสจ สุขสันต์ท่านสุขสันต์ว่าไงสุขสันต์ซัดตรงนี้ ท่านประยงนอท่านนะครับ เอาปล่อยลูกออกไปนะครับเตะจาก เส้นประตูขึ้นมาเล่นนะครับ ครึ่งหลังแล้วครับ ปกครองนำครับ2-0เขาว่าจะมองแห้งนะครับว่า2-0มันช้ำใจไหมครับ <laughs> น่าจะว่า สักให้เอาเสียโลก็นี่ไอ้ใส่แต่วันนั้นมาคุมกาเสียกัน
บรรยายเฉพาะเกมการแข่งขันก็พอนะครับไม่ต้องไปย้ำเรื่องสกอร์ครับ
มันผ่านทิ้งนะครับเนาะ เอามาว่ากันนะครับโอ้ท่านปอเอาลูกลงเล่นง่ายครับ ไปแล้วครับท่านประยงว่าไงท่านประยง ท่านประยงไม่ปอ ไปไม่ทันนะครับปอสุใจบอกว่าเฮ้ยคนเจ็บขาเนาะท่านอุดมซัดลูกนี้ท่านสมศรีกับซัดขึ้นคือกันติดผู้ใหญ่จำเนียนพี่จำเนียนส่งมาลูกนี้ บอยเอาลูกลงเล่นง่ายๆบอย ไปแล้วหลุยแล้วมาไหน ไอ้เปียกรับโอ้ยเนาะ ทีมองค์การบริหารส่วนตำบลหนองแวงนะครับผู้ใดเสียหลุยท่านนายกให้ลูกละ20 บาท ลูกหลุยนะครับลูกเสียเสียผู้ให้ เอาเฉพาะลูกที่หลุยนะครับ ตัดมาเลยครับลูกนี้ล้ำหน้านะครับล้ำหน้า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  ล้ำหน้านะครับเนาะ
ลูกล้ำหน้านี่น่าจะอนุโลมนะครับน่าจะดีใจด้วยซ้ำนะครับที่สามารถวิ่งแซงคู่แข่งได้นะครับ
มันมาแมนแล้ว <laughs> มาใส่เราเอาเวลาแค่ที่เบิดไปเดี๋ยว10 นาทีแล้วนะ เงินนาฬิกาผมว่าเป็นกลางที่ไหน <laughs> ตรงนี้มาท่านสุขสันต์เอาลูกหลุยนะครับท่านอุดม จิ้มมาตรงนี้ท่านสจ ผู้ใหญ่บ้านเอาผู้ใหญ่เรียนเอ้ยเบาๆนะครับมีแต่รถถังนะครับ ไปแล้วเอาสมศรีท่านสมศรี คืนไม่คืนคืนไม่คืนปล่อยมารอดจากสมศรีเอ้ย ผู้ช่วย ป้อมซัดมาตรงนี้ ไปเลยครับต่อเลยครับฟังเสียงนกหวีดอย่างเดียวครับแต่ตัดสินใจด้วยตัวเองครับ ท่านอุดมมาลงมานะครับอุดมมาลงลูกลงเล่นง่ายๆนะครับยังไม่ส่งนะครับอุดมลากไปเลยก็ครับ ลีลามากนะครับ ไปแล้วครับลูกนี้ว่าไงครับสจ สจซัดทีหนึ่งเลยนะครับ แพ้แดดกับป้อยเขาจ้อย แพ้แดดเราป้อยเขาคงจะแบบ <laughs> กำนันมาแพ้แดดต้องป้อยเขาก็ดิ่งเลือดนึกว่ามาขออนุญาตเปลี่ยนตัวครับเอาออกไปเลยออกไปสมศรีปีกออกสิ
ดำแจนเฮ็ดหยัง ฮะมึงเฮ็ดหยัง
มันบ่เป็นขั้นตมแต่ฟุตบอลแต่แล้วขั้นตมกับเราขึ้นกับตายแต่คนน่ะ
อย่ากวนกูถ่ายรูปอยู่หนีไป อย่ามากวนกูเฮ็ด
เอาออกมานางพัด
ถ่าย นี่อยู่
แล้วแต่
เดี๋ยวหลุยว่าหลาวหันน่ะไม่ใช่ไหน โอ้เห็นแต่เกิดขึ้นปลายย่างเลย เอามาแล้วนะครับตรงนี้เอาลงเล่นเบาๆนะครับไปแล้วรักษาประตูส่งคืน ให้เพื่อนว่าไงครับ ส่งไปแล้ว ลากเลยมาแล้วครับท่านอุดมว่าไงยังไม่ส่งให้เพื่อนนะครับยังไม่ส่งยาวมาเลยครับตรงนี้ผู้ใหญ่เวทท่านมาท่านผู้ใหญ่เวทท่านมาท่าน คิดบอกเลยป้อมนะครับ ปกครองได้ส่งลูกเขาเล่นนะครับนะ
มันยังไดกันไอ้โชคกองเชียร์อยู่ใส่หมดก็มิดก็ไปเฝ้าคนป่วยเลย
เอา ดูกันด้วยอารมณ์นะครับดูกันด้วยอารมณ์เอาว่าไงครับตรงนี้ ฟังเสียงนกหวีดอย่างเดียวนะครับ ผลกระทบกำลังมานะครับผลกระทบกำลังลงที่กรรมการนะครับว่าเอาเฮ้ยไปบอกกันผมหน่อย เอามือบังเอาท่านละ เอามือบังเอาเด้อกรรมการเด้อผมจะของหน่อยเห็นจังไหน ผู้ใหญ่เรียนว่ายังไงครับตรงนี้ดีดมาให้ ผู้ใหญ่วิทูล <laughs> อุดมมาลูกลงไม่ได้นะครับเกียรติศักดิ์มาให้ผู้ใหญ่จำเนียนว่าไงผู้ใหญ่จำเนียน ท่านประยงท่านประยง ท่านมันสู่เขาไม่ได้แล้วมันเถ่าเนาะ ตัดตรงนี้มา ออกเส้นข้างมาครับ อันนี้เหลือเวลาอีก5 นาทีนะครับใครจะทำสกอร์ก็รีบทำนะครับ ไหนเอามือบังเอาเฮ้ยกรรมการเอามือบังหัวเอาให้บอกผมหน่อย อาจารย์นพดลแสงน้ำนะครับขอบคุณมากๆนะครับที่ไปช่วยกีฬาต้านยาเสพติดขององค์การบริหารส่วนตำบลหนองแวงนะครับท่านมาทุกปีนะครับ พี่นาศิลาเนี่ยทั้งปีเลยท่านแต่กับภาพเมียบ่อยมาก ไม่ว่ากันนะครับ เอ๋ยอ่อนจะตายแล้ว อยู่ไหนนะครับพอตัวใจเกินให้สุขสันต์สุขสันต์สุขสันต์ว่าไง ไปให้ท่านสจ ท่านปอท่านปอ ตัดมาตรงนี้เบาๆให้เบอร์12เบอร์12เลียดมา อ่านไม่ผ่านตามไปเรื่อยๆครับผู้ฟุตบอลพัดออกดอกไปเรื่อยๆตามเส้นมาครับฟุตบอลตามเส้นมาอ้าว ส่งกันให้เพื่อน ผู้บอยวางไหนท่านสุขสันต์ วิทูลวรรณสิงห์ ท่านปอว่าไงท่านปอไม่ผ่านปอไม่ผ่านท่านผู้ใหญ่จำเนียนตัดตรงนี้ ท่านวิทูล ครูบอยครูบอย ครูบอย เบานะครับเข้าข้างหลังเข้าข้างหลังไม่เอานะครับนะโอเคนะครับ เอา เหลือเวลาอีก3 นาทีนะครับใครทำประตูได้ก็รีบๆทำนะครับ ผ่านประทับไรออกทั้งสองทีมเลยดิ ออกพออย่างมาเรียนหมดเวลาดีครับ อันเวสสุวรรณว่ายังไงแลนอ้อมลูกก็ล่มแล้ว มุยิเวทตีดีแล้วพอต่อให้ก็ยังไงนี่ ท่านอุดมล็อกมา อีกทีให้ผ่านท่านกล้องล่าขึ้นเข้ากลางไว้สุสัน กล้องล่า ว่าไงเข้ากลางมาท่านวิทูลไปแล้ว เกียรติศักดิ์เอาล็อกหนึ่งที่ไปแล้ว ท่านเฉลียวเข้ามา ท่านสุขสันต์ ท่านประยงท่านประยงว่าไงท่านประยงว่าไงยังไม่ส่ง สจว่าไง สจลากเลยเกินไปนะครับ ท่านประยง <laughs> มาเปลี่ยนตัวนะครับ โอเคครับเข้ามาเลยครับเข้าไปเข้าไป โอเคครับพักก่อนครับน้ำอยู่กับติ่งนะครับ เปลี่ยนนะครับเอาเตะเข้าไปบอดให้เราค่อยๆแค่แดดกับหัวดีเนี่ย อู้เห็นเบิดเวลาเลยอู้ไปเอ้ยตรงน้องสมองเนี่ยมันธรรมดาเลยตรงน้องกำนันสมองดีเหมือนเนี่ย ไปค่อยๆไปเสน่ห์คอยย่างไปเรื่อยๆเห็นเบิดเวลาเนี่ยเหลือเวลาว่าหลายนะ ผู้หนึ่งเขาจากเหรียญมาแห้งแล้วท่านสุขสันต์ว่าไงสุขสันต์โยนไม่โยนไม่ โยนไม่โยนโยนไม่โยนไม่ผ่านนะครับ ไม่ผ่านนะครับลูกนี้ <laughs> นายกไม่ นายกเกี้ยวอะไรหรอกกำนันมาไกลแล้ว ป้อม ลำนาแล้วลูกลำนาบังช่วงน้ำ ใครจะออกครับใครจะเข้าบอกได้เลยไม่เป็นไรครับ ผู้ใหญ่เวทมาได้ ท่านมาท่านมาท่านไปแล้ว ไปแล้ว โอเคแล้วครับ คืนให้มาแล้วนะครับเล่นต่อไปเลยนะครับเล่นต่อไปเลย ตั้งเสียงตะวีเดียวเด่นต่อไปเลย ไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆเลยนะครับ ท่านสจไปยังไงครับท่านสจ แค่เอาไปกินย่อย ลูกโทษครับลูกนี้ ขออนุญาตแป๊บนึงนะครับ ผู้เวทออกทางคุณได้จะออกไปเลยไอ้อำนาจเข้าไปครับเข้าไปเลยเอาเข้าไปผู้เวทออกคุณเลยอำนาจเข้าไป เอาไปกินเราทา พูดเฮ้ยพญเปียกว่าไทยคนเล่าให้ตุกไม่รู้เตะแม่มันยังไงมันนะว่าลูกเคยนะ มึงตายวะน่าจะไว้อาถามครับ ก็ปล่อยไปสั่นแล้วนะ โอเคนะครับ เปลี่ยนสกอยบนจังหวะนะการมันเตะเขา อุดมเปลี่ยนสกอยหวานหวานอุดม ไปเลย มีใครเห็นมีใครเก็บโทรศัพท์ได้หรือเปล่าครับโทรศัพท์หาย คืนที่กองโดยการเลยนะครับ เสียว่าหันพอได้เห็นโทรศัพท์เพื่อนเอาขึ้นในเพื่อนนะครับ
เปลี่ยนเป็นเลข2ไว้โลดสิเตะเขาอีกอยู่
ยี่ห้อยังครับ ฟิลิกเอาขึ้นในเพื่อนนะ ครับ หอดใส่เรา โอ้ ก็จะออกครับเอาเปลี่ยนครับเอาทุกทีเข้าไปอีกให้เขาละ ดึงไปดึงมากันอยู่นี่ละ ตัดเลยเอา หมดเวลาการแข่งขันนะครับผลปรากฏว่า